สวัสดีครับในวิดีโอคลิปนี้นะครับจะพูดถึงความแตกต่างของการใช้ ลูป for ธรรมดานะครับกับ for each นะครับในการที่จะดำเนินการกับข้อมูลใน array นะครับ ก็ดูตัวอย่างนะครับ มี array ตัวหนึ่งนะครับ เป็น array จิ๋วๆนะครับนะจิ๋วๆก็มีสัก3เลขนะครับ5 2 7นะครับ ก็มาถึงปุ๊บเราก็ลองวนลูปนะครับ for each ดูก่อนนะครับ for each นะฮะ int n ใน array a นะครับ ถ้าเราสั่งพิมพ์นะครับ พิมพ์ค่าของมันนะครับ พิมพ์ค่าของ n นะครับ ผลที่ออกมาก็คืออะไรครับ527นะครับ นี่คือสิ่งที่พิมพ์สิ่งที่ พิมพ์ออกมานะครับ ก็ดูอีกลูปหนึ่งนะอีกแบบหนึ่งนะครับ สั่ง for นะครับ int i เท่ากับ0นะครับ i น้อยกว่า a dot length นะครับเสร็จแล้วก็ i บวกบวกนะครับ จริงๆแล้วอันนี้เขียน ให้อยู่ในบรรทัดเดียวกันจะดีกว่านะครับ แล้วก็ แบบนี้ครับนะ เสร็จแล้วในนี้ก็เขียนเหมือนกันครับ ผมก็สั่งพิมพ์นะฮะ system.out นะฮะ .println นะครับ println a i นะครับ ผลก็จะออกมาเหมือนกันนะครับ แล้วคำถามคือว่าลูป2แบบนี้ มันต่างกันยังไงนะครับ2ลูปนี้ต่างกันยังไง ในเมื่อสั่งพิมพ์ก็ผลเหมือนกันนะครับ สิ่งที่ต่างกันครับคืออันนี้ครับก็คือ ถ้าผมเขียนอย่างนี้ครับ เขียนว่า n นะครับ บวก บวก นะครับ ก็คือเพิ่มค่า n เป็น1นะครับ กับ เขียนว่า a นะครับ ai นะครับ แล้วก็ บวกบวกนะครับ ลูปนี้นะครับ ด้าน enhanced for เนี่ยนะครับ เมื่อทำงานจบแล้วเนี่ย ค่าใน a ไม่เปลี่ยนนะครับ สมมติเราสั่งพิมพ์ array a อีกรอบหนึ่งนะครับ มันจะกลายเป็น 527 เหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าลูปนี้จบไปแล้วนะครับ ค่าใน array a จะเปลี่ยนนะครับ จะกลายเป็น 6 3 8 นะครับ ก็คือ คร่าวๆคืออะไรฮะ ถ้าเราใช้อ่านข้อมูลมานะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ผลมันจะเหมือนกันนะครับ ผลมันจะ เหมือนกันนะครับ ผลจะเท่ากันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรานำมาเปลี่ยนแปลงข้อมูลตัวนี้นะครับ ผลมันจะ ไม่เท่าแล้วนะครับ ผลมันจะแตกต่างกันนะครับ อันแรกนะครับ เปลี่ยนแปลงข้อมูลใน array ไม่ได้นะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามันแค่ดึงค่าใน array เนี่ยมาเก็บใน n นะครับ เสร็จแล้วพอเราเปลี่ยนค่า n ปุ๊บเนี่ยนะครับ ค่าใน a ไม่เปลี่ยนตามไปด้วย เพราะว่ามันแค่ copy ค่าไปแล้วนะ copy ค่าจาก a ใส่ใน n นะครับ เปลี่ยนค่า n ไปนะครับ a ไม่เปลี่ยนนะครับ แต่ในแบบนี้นะสังเกตว่าเราเปลี่ยนค่าใน array a เนี่ยตรงๆเลยนะครับ ตรงๆเลยก็เพราะฉะนั้นเนี่ยผลก็เลยเป็นแบบนี้ครับ มีการเปลี่ยนแปลงค่าใน array a ด้วยนะครับ เพิ่มขึ้นไปอีกหนึ่งนะครับ สรุปครับถ้าเกิดว่าเราใช้ enhanced for นะครับ ก็จะเหมาะกับการที่เราใช้ในการที่จะอ่านข้อมูลเข้ามานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้เป็น for ปกตินะครับ สามารถใช้อ่านก็ได้นะครับ ใช้ในการเปลี่ยนแปลงค่า array ก็ได้นะครับ